เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แรงใจนี่นะคะ แรงใจใต้ต้นไทรน้อยๆของเรานะคะ อยากจะช่วยกันมากนะคะ อยากช่วยมากเลย อยากช่วยมากเลยนะคะ อ้าวดูป้าเข่งนะป้าเข่ง ป้าเข่งเนี่ยอยากช่วยมากเลยนะคะ วันนี้ป้าเข่งมาช่วยอะไรบ้างคะ
เยอะกว่างานอีกเนาะ
เตรียมพร้อมมากเลยนะคะ เตรียมพร้อมมากเลยกันแดดนะคะกันปูน
กันแดดถุงตา
แต่ทำไมไม่อยู่ร่มไทร
อย่าให้มันขำมากเลยเพราะว่าดูดิงานนี่ถ้าจะไปทำนี่ถ้าเขาเรียกไปกลุ่มสีส้มใช่ไหมแต่ดูดิงานไม่พอเนี่ยยืนเต็มไปเลย
ป้าเข่งอยู่ในงานแบบว่าเราเทปูนหลายที่เนาะป้าเข่งเนาะที่ว่ามีการร่วมแรงร่วมใจของชาวอโศกล่าสุดนี้ที่ไหนคะที่ป้าเข่งทราบ
ที่นี่รู้สึกว่าจะ ใช้คนมากกว่าที่อื่นเขาใช้ทางโลกเขาปั่นมาเป็นถังนั้นมาเทแล้วก็เกลี่ยให้มันง่ายกว่าแต่ตอนนี้ดูรู้สึกว่าเราใช้พลังจิตอะ พลังจิต เกี่ยวกับ90 ปีพ่อครูอะ เลยทุกคนก็ร่วมใจกันมาถึงแม้ไม่เคยทำแม้แต่นิดเดียวก็ตั้งใจเต็มที่
มองดูแล้วคนแล้วป้าเข่งถ้าไม่มีค่าเนี่ยบอกเขาว่าให้เอามือเกลี่ยเนี่ยป้าเข่งว่าเขาทำไหม
ทำเพราะทำด้วยใจอยู่แล้วแม้อุตส่าห์เตรียมทุกอย่าง <laughs> เตรียมทุกอย่างเลย
ป้าเข่งลองพูดถึงร้านนี้นะคะเห็นแล้วเนี่ยป้าเข่งนึกถึงอะไรร้านเทลันมาน
นึกถึงว่าลูกพระโพธิสัตว์นี่ทำไมร่วมใจร่วมมือกันแบบทุ่มแหละ พอบอกปั๊บนี้ไม่มีใครเกี่ยงเลยต่อให้เธออยู่ในฐานะไหนมาปั๊บนี้นะฐานะเดียวเลยลูกพระโพธิสัตว์ทุกคนงานเอาหมดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเที่ยงเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครมาหรอกมันร้อนนะ
นี่ก็เตรียมตัว ร้อนก็ไม่เป็นไร แป๊บเดียว สัก2 ชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นชุดอื่นอีกแล้ว
นี่ ใช่นี่นะคะขอบคุณค่ะป้าเข่งนี่เป็นการพิสูจน์แล้วนะคะลูกว่าบริษัทไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัว <laughs> กลัวเจ็บอย่างเดียวไม่กลัวตายด้วย
กลัวอด <laughs> ขอบคุณค่ะป้าเข่งค่ะ ต้อง ประทับใจนะคะเห็นภาพต่างๆที่พวกเราร่วมมือร่วมใจกันนะคะโอ้โหเห็นแล้วก็แดดก็ไม่กลัวค่ะ ฝนก็ไม่กลัว น้ำท่วมก็ไม่กลัว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะ ท่านฟ้าไทยตอนนี้ได้ลงมือทำเองเลยในการเกรด <laughs> พอเกลี่ยปูนเสร็จแล้วนะคะ ก็ท่านฟ้าไทยแล้วก็ นั้นค่ะ อาจารย์โต้งของเรา ก็จะมาเขาเรียกอะไรนะ รีดปรับหน้าให้มันเรียบเพื่อจะได้รู้ว่าตรงไหนที่จะมีรูพรุนก็คือ ปูนยังไม่เต็มค่ะ เดี๋ยวคุยกับท่านฟ้าไทยกันหน่อยไหมคะท่านฟ้าไทยเล่าประวัติศาสตร์ที่เราเคยร่วมมือร่วมใจกันเทพื้นที่ไหนคะที่สำคัญ
สันติอโศก พระวิหารสันติอโศก วิหารพันปีอ่ะ
มันเป็นยังไงคะแตกต่างจากตรงนี้ยังไง
ก็คนอโศกทั่วประเทศ ขึ้นไปบนนั้นอ่ะ ทำกันทั่วประเทศแล้วขึ้นไปชั้นสูงจะแดดร้อนกว่านี้เยอะ เทที่นั่นอ่ะ ใช้คนอโศกทั่วประเทศเข้าเวียนกันไป
อ๋อที่เราเห็นในภาพต่างๆ
ใช่ใช่อันนี้เฉพาะคนบ้านลาดนั่นเฉพาะนั่นคนอโศกทั่วประเทศที่เทกัน
ท่านมองเห็นวันนี้ค่ะท่านคิดว่ามันเป็นยังไงคะการบำเพ็ญของชาวอโศกเนี่ย มันคนเจริญขึ้นหรือว่าเพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาเที่ยงยังไม่ค่อยจะมีใครมาหรอกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คนนะพอคนมันมามันก็ชอบ คึกคัก แต่ถ้ามาคนเดียวเหงาตายเห็นไหมแต่มาเยอะก็มามีแรงดึงดูด พลังงานดึงดูด มันเหมือนน้ำอ่ะมีน้ำใหญ่ๆเล็กๆกันดูดอันเล็กก็มาอย่างเงี้ย แล้วเขามากันไม่มามันก็เฉยตายเลย เขาต้องมานะแต่ถ้ามาคนเดียวอาจจะไม่มามากเลย แต่มาเยอะก็มาเองแหละร่วมมือกันนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มาก็มาพวกเราอ่ะเป็นงั้นแหละ นะ แล้วก็ทำร่วมกัน
ไม่ได้แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่า
ฉันไม่ได้แปลกใจอ่ะ
ชาวอโศกนี่ไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝนไม่กลัว
โอ้ยเราไปชุมนุมมาตากแดดตากฝน ฝ่าลูกปืนลูกระเบิดมาทำได้เลยไอ้นี่ไม่มีลูกปืนลูกระเบิด เราทำได้หมดแล้วทุกอย่างอ่ะ นะไปช่วยเขาน้ำท่วมไปโน่นไปนี่ไปสารพัด ทำมาหมดประสบการณ์
ท่านมองอนาคตนิดนึงนะคะว่าลานเทียนอันหมา ลานเทียนอันหมาเนี่ยค่ะอนาคตมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
เป็นแรงเด็กประสงค์ เดี๋ยวก็พาไปออกกำลังกายแถวนี้เดินลมปราณบ้างอะไรแถวนี้เนี่ย ใช่เดี๋ยวย้ายเดินไปลมปราณแถวเนี้ย บรรยากาศดีโรแมนติกเห็นไหม อะไรเงี้ย <laughs> สาธุ
ก็สมกับเป็นลานอเนกประสงค์นะคะ ตอนนี้คึกคักมากนะคะ ไม่ว่าจะแดดร้อนฝนจะตกหรือน้ำจะท่วม ถ้าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่ายนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ จะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ จะเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย เพราะว่ามองไปทุกจุดดิฉันมอง 360 องศานะคะ โอ้โห เห็นพวกเราเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไปไหนไปกัน ยิ่งกว่าเลือดสุพรรณอีกนะคะ พวกเราเลือดอโศกเนี่ย พอสั่งลุยกันเนี่ย โอ้ลุยจริงๆนะคะ น่ากลัวจังเลย แต่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราก็มาลุยกันในการสร้างประโยชน์ โดยเฉพาะ ลานเทียนอันหมานเนี่ยนะคะ ซึ่งพ่อครูดำริที่จะให้ทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นกิจกรรมที่ร่วมมือร่วมใจนะคะของชาวอโศกทุกคนจริงๆค่ะดิฉันคิดว่าท่านผู้ชมที่เห็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่ราชธานีอโศกเอง ชาวอโศกทั่วประเทศถ้าได้เห็นกิจกรรมนี้นะคะส่งใจมาช่วยพวกเรานะคะ พวกเราพร้อมเสมอนะคะ ที่จะบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็บำเพ็ญ ตัวของเราเองด้วยนะคะ การลดกิเลสต่างๆ เพื่อบูชาพ่อครูสมณะโพธิรักษ์กันค่ะ